EnglishWithChanthy today นะคะ วันนี้เจนจะมาสอนคำว่าเก่ง เก่งในภาษาอังกฤษเราจะใช้โครงสร้าง good at นะคะ ก่อนที่จะไปฟังพี่ๆกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Good at ถ้าเราจะถามว่าคุณเก่ง หรือว่าถนัดในเรื่องอะไร เราสามารถถามได้ว่า What are you good at? What are you good at? แปลว่าคุณเก่งในเรื่องอะไร ถนัดในด้านไหนนะคะ แต่ถ้าเราเก่งในด้านด้านนั้นเราสามารถพูดได้ว่าอย่างเช่น I am good at eating. I am good at eating. กินเก่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้นะคะ หรือฉันว่ายน้ำเก่งก็พูดได้ว่า I am good at swimming. I am good at swimming ก็ได้นะคะ หรือถ้าเราจะบอกว่าคุณพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก เราก็พูดได้ว่า You are very good at speaking English. You are very good at speaking English ก็ได้นะคะ หรือคุณโกหกเก่งนะ เราก็พูดได้ว่า You are very good at lying. You are very good at lying ก็พูดได้นะคะ มันเหมือนแบบคุณนี่โกหกเก่งนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ หรือถ้าเราจะบอกว่าหล่อนทำกับข้าวเก่ง ก็พูดได้ว่า She is good at cooking. She is good at cooking ก็ได้นะคะ หรือถ้าเราจะบอกว่าหล่อนแบบร้องเพลงเก่งก็ She is good at singing. She is good at singing ก็ได้นะคะ หรือถ้าเราจะบอกว่าเขาเก่งขับรถเก่งนะคะ เขาผู้ชาย ก็พูดได้ว่า He is good at driving. He is good at driving ก็ได้นะคะ หรือถ้าเราจะพูดว่าเขาเก่งกีฬา ก็พูดได้ว่า He is good at sports. He is good at sports ก็ได้นะคะ แค่นี้นะ